วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างกลุ่มใน สามหกห้า Admin Center นะครับ ผลลัพธ์ก็คือเวลามีคนส่งอีเมลมาที่กลุ่มนี้หรือว่า address นี้นะครับผมก็จะมีอีเมลเข้าไปหา member ทุกคนในสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเมลกระจายนั่นเองจะได้ประหยัดในการพิมพ์อีเมลหลายคนนะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้แหละคลิปวันนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของ Microsoft สามหกห้า Admin Center เนาะก็จะเป็นคอนเทนต์เฉพาะ ไอ ที เนาะที่เป็น Admin สามหกห้า อยู่ในองค์กรนั่นเอง หรือว่าจะซื้อมาใช้เองก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะบริษัทเล็กบริษัทใหญ่สามารถใช้งานแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Address Group Email นะครับผมเหมือนเป็น Address Email ที่เป็นอีเมลเดียวเนาะแต่ว่าสามารถกระจายไปหาคนอื่นได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเนาะสมมติในบริษัทผมเนี่ยมีแผนกบัญชีแล้วกัน มีแผนกบัญชีประมาณ ห้า คน ถ้าสมมตินาย A ต้องการส่งอีเมลไปหาแผนกบัญชีทั้งหมด ห้า คนทำยังไงครับ ก็คือต้องใส่ชื่อนะเวลาส่งอีเมลก็คือ ห้า คนเลยใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยเราจะใส่แค่ชื่อเดียว แล้วมันกระจายไปหาทั้ง ห้า คนเลยทุก ห้า คนเนี่ยก็จะได้รับ message อีเมลเหมือนกันเลยนะครับผมทีนั้นสามห้าเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์นี้อยู่นะครับผมอันดับแรกนะผมให้เราเข้ามาที่ Microsoft สามหกห้า Admin Center อยู่จุดสามจุด up จุดเก้าจุดเนาะแล้วก็มาที่ Admin นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมทีนี้ใน Active User เนี่ยเราจะต้องมีรายชื่อของพนักงานของเราอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นอีเมลที่มี license เท่านั้นนะผมถึงจะสามารถ add เข้ากลุ่มได้นะครับเตรียมรายชื่อให้เรียบร้อยนะผมว่ามีใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มนี้แล้วไปที่หมวดของ Team and Group นะครับผมนะมา User แล้วก็เอ่อมาที่หมวดของ Team and Group นะครับผมจะเห็นคำว่า Active Team and Group นะครับอ่าให้เรากดเข้ามาครับผมมันจะมีสามแท็บนะครับผมให้เราเลือกแท็บที่เป็น Distribute List นะครับผมก็เป็นเป็นเมลกระจายนั่นเองนะครับผมทีนี้อย่างตัวอย่างผมเนี่ยผมมีการ add อีเมลเข้ามาอีเมลหนึ่งเป็นแผนกของ Marketing นะครับผมก็คือ เอ็ม เค ที นั่นเองนะครับ เอ็ม เค ที จะตามด้วยชื่อโดเมนของบริษัทเราแล้วก็ .com นะครับผมอันนี้ของผมเป็นอีเมลที่ไม่มีโดเมนเนาะก็เลยแบบใช้โดเมนของ Microsoft ไปด้วยนะครับผมท่านเพื่อนมีโดเมนอยู่แล้วก็ใช้เป็นโดเมนของตัวเองเนาะกดคำว่า add เลยครับผมนี่ add ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อเลยสมมติบัญชีใช่ไหมผมก็จะตั้งเป็น accounting นะครับ accounting อ่าตามนี้เลยนะครับผม name นะ accounting ก่อนนะครับอาจจะใส่ description ไหมนะผมถ้าไม่ใส่ก็กด next ไปนะครับ owner จะให้ใครเป็น owner อีเมลนี้อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะโชว์อีเมลเฉพาะอีเมลที่มี license เท่านั้นนะซึ่งผมมีอีเมลเดียวนี่แหละที่มี license ผมก็จะ add ไปต้องมี owner นะครับผมก็กด next ไปอ่าอันเนี้ยช่วงที่มันสำคัญจริงๆนะ add member นะผมอ่า เราจะให้ใครอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือใครจะได้รับอีเมลนี้บ้างนะผมสมมติใน A ใน B ใน C จะได้รับเมลนี้ก็ติ๊กไปนะผมติ๊กไปปุ๊บๆจนหมดนะครับว่ามีกี่คน ถ้าไม่มีก็ search ค้นหาแล้วก็ติ๊ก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 นะครับพอ search ค้นหาติ๊กหมดแล้วปุ๊บค่อยกด add นะครับอ่ากด add ไปแล้วกด next ไปนะครับผมอ่าผมจะตั้งชื่ออีเมลนี้ว่า accounting แล้วกันนะครับ accounting แบบนี้เปลี่ยนเป็นตัวเล็กเนาะ accounting ตามด้วยโดเมนนะครับผม อันนี้จะให้เราติ๊กว่าจะ allow อีเมลที่มาจากข้างนอกไหม ถ้าจะให้คนจากข้างนอกส่งมาที่อีเมลนี้แล้วเข้าทั้ง ห้า คนเนี่ยก็ติ๊กไป แต่ถ้าจะไม่ให้คนข้างนอกส่งมาที่อีเมลเนี่ยก็ไม่ต้องติ๊กลง อันนี้ผมจะติ๊กแล้วกันเนาะก็คือ allow ให้คนข้างนอกส่งมา แล้วกด create group ไปนะผมจะก๊อปอันนี้ไว้ก่อนเข้าไป กด create group นะครับผม อันนี้ create group เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าจะมีกลุ่มที่เป็น accounting ขึ้นมา กดเข้าไปดูก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเหมือนเขากำลังสร้างกลุ่มให้อยู่อันนี้ปกติแล้วเหลือ accounting โอเค accounting ปกติแล้ว กดเข้ามาดูมาที่ member ครับผมจะเห็นเลยว่ามี member ใครบ้าง เราสามารถ add member เพิ่มได้ตลอดเวลานะครับเนี่ยแล้วก็ add member แล้วก็พิมพ์ไปว่าต้องการเพิ่มเข้ามาบ้าง เพิ่มใครเข้ามาบ้าง หรือว่าต้องการ remove ใครออกก็จะมีฟีเจอร์อยู่ในหน้านี้นะครับผมนี่ต้องการ remove ใครออกก็ติ๊กแล้วก็จุด สาม จุดนี้แล้วก็ remove ออกไปนะครับ setting ก็มีแค่ allow external คนนอกส่งมานั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาลองส่งเมลกันนะครับ เอ่ออันนี้คือเมลผมเนาะ เมื่อกี้ผมก๊อปอีเมลไว้เรียบร้อยนะ address email นะครับ อืม ผมจะ new email ขึ้นมานะครับผม ซึ่งอีเมลผมคือ address นี้เนาะ นี่ address นี้ wisnu s teamlight m สาม ห้านะครับผม onmicrosoft com นะครับ เราจะส่งไปที่กลุ่มนี้ accounting at teamlight สาม com ปุ๊บ ส่งไปชื่อว่า test นะครับ ถ้าส่งไปแล้วปุ๊บ มันต้องเข้ามาที่อีเมลผมนะ เพราะว่าผมตั้งเป็นเมลกระจายเรียบร้อย เห็นไหม เข้ามาที่อีเมลผมเรียบร้อย to accounting นะ มีคนชื่อวิษณุส่งมาที่ accounting นะผม แล้วผมก็จะได้รับด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในกลุ่มของ accounting นั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็ลองไปปรับใช้ในบริษัทดูเนาะ เผื่อใครต้องการแบบอยากมีกลุ่มเป็นของตัวเอง กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มอทั้งบริษัท กลุ่มอเฉพาะแผนก กลุ่มอเฉพาะทีม เฉพาะแผนกร่วม เฉพาะงานร่วมกันอะไรประมาณนี้ผมก็สามารถไปสร้างกลุ่มแบบนี้ได้นะครับผมลองไปปรับใช้กันดูครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากอีกเจอกันครับ